คิดถึงเสียงเพลงนี้กันไหมครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปก็พูดคุยเกี่ยวกับ Forza Horizon 4 แล้วกันเนาะ ก็จะเป็นการอำลาของภาคที่ 4 ไปนะครับ เพราะว่าเขาจะถอดออกเนี่ย ออกจาก Steam นะครับ แล้วก็ Microsoft ไปเลย ก็คือเลิกขายนั่นเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวานะ คือเนี่ยถึงวันที่ 15 ธันวานี่คือเกมตัวนี้จะหายไปจากหน้าร้านค้านะครับ ก็ทุกคนใครที่มีเงินตอนนี้นะรีบไปตักตวงเลยนะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณ 200-300 บาทนะครับใน Steam นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้ดูนะครับ คือราคาณวันที่ 26 เดือน 6 คือมิถุนายน 2567 นะครับ ที่มันลดราคาอยู่ตอนนี้เหลือ 239 บาทจุด80 สตางค์นะครับ ใครมีเงินรีบไปตามเลยแพ็ค Ultimate จัดไปครับ ได้ทุกอย่างในเกมได้ทั้งรถ ทั้งแพ็คนั่นแพ็คนี่ด่านใหม่ด่านอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะครับ ได้พวก map ใหญ่นะครับ map ใหญ่ๆ map ใหม่2อันเนี่ยอย่างนี้นะครับสำหรับเกมตัวเนี้ยนอกจากจะมีเกาะอังกฤษแล้วยังมีเกาะเลโก้นะครับแล้วก็ Fortune Island ที่ให้ทุกคนไปตามหาสมบัตินั่นเองนะครับตามที่ผมพูดไปเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะใน Microsoft Store น่าจะลดวันที่ 14 กรกฎาคมโดยประมาณนะครับ ตัวนี้ Steam ลดมาก่อนแล้วก็อาจจะหมดเวลาแล้วถึงวันอีก 25 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็ตัวเกมที่ลดราคาตัวนี้ก็จะกลับไปเป็นราคาปกตินะครับ ถ้าทางหลังจากคลิปนี้ออกไปเนาะแล้วก็รอซื้ออีกครั้งหนึ่งใน Microsoft Store นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะลดเยอะเท่า Steam ไหมตอนนี้ Steam มันลดเยอะมากเลยจากพันกว่านะเหลือ 200 เนี่ย คือแบบกะขาดทุนคือขายทีเดียวแล้วเกมนี้หายไปจาก store เลยแล้วผมก็มีตัว playlist มาแนะนำนะครับสำหรับที่ใครที่เป็นมือใหม่ แล้วก็กำลังหาเกมหาวิธีเล่นเกมนี้อยู่ ผมมีคลิปมาแนะนำนะอยู่ในช่องนะครับ เดี๋ยวจะแปะ playlist ตัวนี้ไว้ให้นะครับ ตัวนี้คือ playlist นะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่น Forza Horizon 4 เลย เริ่มจากคลิปแรกครับนั่งดูให้มันจบนะครับ โดยประมาณ 20 นาทีกว่าๆนั่งดูให้จบแล้วจะเข้าใจวิธีการเล่นเกมนี้นะครับดำเนินเรื่องยังไงดำเนินตัวละครยังไง เล่นเกมผ่านด่านอะไรยังไง แต่งรถยังไงนะครับหาเงินยังไง แล้วก็มีอยู่ใน playlist ตัวนี้หมดเลยนะครับ ลองเลื่อนๆดูเดี๋ยวจะแปะลิงก์มาให้ใต้โพสต์นะครับ หรือไม่ก็จบคลิปเดี๋ยวจะมีตัวนั้นไว้ที่ท้ายคลิปนั่นเองนะครับ ก็เกมนี้มีรถมากกว่า 500 คันนะครับ แล้วก็มีแบรนด์หรูๆ มี Toyota ด้วยนะ ใครหา Supra เล่นเกมนี้มีนะครับ มี Toyota รถหรูๆด้วย แล้วก็พวกรถ Lamborghini พวกอะไรเงี้ยมีครบครับ 500 กว่าคันขึ้นไปนะแล้วโรงรถเนี่ยสามารถเก็บได้มากกว่า 600 คัน ก็น่าจะตันที่ประมาณ1,000นะ ก็ซื้อๆไปเถอะนะครับ เกม 200 กว่าบาทเอง คุ้มครับ ผมซื้อราคาเต็มมาเนี่ยก็ซื้อนานแล้วเกมนี้มันก็ออกนานแล้วตั้งแต่ปีนู้น 2017 2018 นู่นนะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับ ตรง 2024 แล้วเกมมันก็จนออกภาค 5 จนภาค 5 มันจะไปภาค 6 แล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองซื้อมาเล่นดูเนาะ ใครที่ชอบเกมสายความเร็วและลดราคาอยู่อย่างเงี้ย ไม่ควรพลาดนะครับผม คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ